สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้า วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำการตีวอร์สดบ้าน 13 เป็นการโจมตีบ้านแก้วกล้านั่นเอง ตอนนี้นะครับแคนแก้วกล้าแฟมิลี่ลงวอร์10 หลัง เราตีไป 16 ไม้ ได้มา 26 ดาว ส่วนแคนหัวตินฮีโร่นะครับตีไป 14 ไม้ได้มา 18 ดาว ก็น่าจะชนะนั่นเอง โดยเพื่อนของเรานะครับทำผลงานได้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านบนบ้านล่างครับเก็บดาวได้ดีมากๆเลย ก็ชื่นชมเลยนะครับ เดี๋ยวผมเองจะพามาชมการทำ3ดาวนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมกับการโจมตีบ้านลำดับที่2ครับกับบ้านลำดับที่ 1 เลย โดยสูตรที่ใช้นะครับ อย่างที่เห็นตอนต้นก็จะเป็นการใช้เยตินั่นเอง ผมจะเอาเยติไป 15 ตัวนะครับน้ำยาที่ใช้ผมจะใช้สายฟ้าและแผ่นดินไหวนะครับทำการโจมตีกับปราสาทแคน ก็หวังว่าไม้นี้นะครับเราน่าจะได้ 3 ดาวนะครับ แต่คือว่าผมเองไม่มีคิงนะครับคิงของผมไม่ได้ไปด้วย ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำการสอดแนมบ้านลำดับที่2ก่อนเลย สำหรับบ้านลำดับที่2นะครับก็จะเป็นบ้านเลเวล13 ที่โหดใช้ได้เลยนะครับ การที่ผมจะเข้านะครับผมเองจะโจมตีปราสาทแคน และก็ป้อมอินทรีให้พังลงไปก่อน ถ้าผู้ชมท่านใดยังไม่ทราบนะครับ ถ้าปราสาทแคนพังลงไปทหารแคนจะไม่ออกมานะครับ อันนี้คือจุดที่เราทำการโจมตีกัน แล้วก็ทำการใช้แผ่นดินไหวที่มีนะครับเปิดกำแพงเข้าไป เพื่อที่จะให้ทหารของเรานะครับเข้าที่เคลื่อนที่ไปด้านบน แล้วก็จะทำการเข้าด้านล่างเลยนะครับโจมตีบ้านนะครับเจาะเข้าไป ก็หวังว่าไม้นี้เราจะได้3ดาวนะครับ เมื่อเราช้าตีเลย กดโจมตีแล้วนะครับ ผมเองจะพาคุณผู้ชมนะครับมาทำการโจมตีกัน ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นก็จะทำการใช้รถเจาะกำแพงเนาะแล้วก็พื้นดินของปูวอร์เดนโอเคนะครับ ทุกอย่างโอเคหมดแล้วนะครับ ผมเองจะใช้แผ่นดินไหวลงไป1ขวดเลย แล้วก็ทำการใช้สายฟ้าที่มีนะครับลงไป7ขวดตรงนี้เลย โอเคนะครับปราสาทแคนป้อมอินทรีพังลงไป ผมจะทำการใช้แผ่นดินไหวที่มีลงไปตรงนี้ก่อนละกัน ก็จะเปิดกำแพงด้านบนได้นั่นเอง จากนั้นนะครับผมเองจะทำการเข้าด้วยเยติด้านข้างครับปล่อยไป2ตัว และด้านซ้าย2ตัวนะครับ จากนั้นก็จะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับทำการใช้รถจากกำแพงที่มีลงไปนะครับ แล้วก็จะทำการใช้เยติที่มีเข้าไป ก็จะต้องอาศัยจังหวะแป๊บหนึ่งอย่าใจร้อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันการ เฮ้ย มันยังไง ต้องใจร้อนสิเนาะ <laughs> ก็ปล่อยเยติลงไปนะครับ ปล่อยควีน ปล่อยปูเดนครับ ปล่อยเจลงไป เราไม่มีน้ำยาบ้าเลยนะครับ แล้วก็ทำการแช่แข็งไป1ทีแล้วกัน ก็จะทำการโจมตีบ้านนั่นเอง ผมก็จะทำการใช้ skill อีเทอร์โนทงของปูเดนนะครับทำให้ทางเรานะครับเป็นอมตะชั่วคราว จากนั้นก็โจมตีเข้าไป เจของเราจะตายนะครับใช้ skill ชิ่งชักเข้าไป แล้วก็ขึ้นที่ไปด้านซ้ายนะครับ เราได้มาแล้ว1ดาว 27% นะครับ เยติเหลือเยอะมากๆเลย มาดูกันว่าเรานะครับจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ ก็จะมีเยตินะครับทางด้านขวานะครับด้านซ้ายเคลื่อนที่ไปนะครับทำการใช้พ่อมดลงไปดีไหม ก็คิดว่าน่าจะดีเนาะปล่อยพ่อมดลงไป แล้วก็จะปล่อยธนูลงไปนะครับทางด้านขวามือ queen ของเราจะตายนะครับใช้ skill หายตัวซัดเข้าไปนะครับไม่มีตัวโจมตีทางอากาศแล้วนะครับแต่เราก็ไม่ต้องกังวลใจไปเพราะว่าทาง clan ครับมันตายลงไปหมดแล้ว ก็โจมตีเข้าไปนะครับได้มา2ดาว 50% ครับ queen ตายลงไปเยติก็ซิ่งไงแกตายลงไปดูเหมือนว่าสุดนี้นะครับจะไม่เข้าท่านะครับจะไม่เข้าท่ากับการเล่นของเรานะครับเยติไปด้านขวานะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับตายลงไป ไม่แจ่มนะไม่แจ่มลองแล้วนะครับก็ วางแผนอะไรพวกนี้ดีนะครับแต่ว่ามันไม่มีน้ำยาบ้านครับไม่มีน้ำยาที่จะไปช่วยเยติโจมตีได้แรงขึ้นอะไรพวกนี้นะครับก็เลยทำให้แม้แรกนะครับเราได้มา2ดาว 60% ใช่หรือเปล่านะครับก็ เรียบร้อยนะครับตาแรกนะครับเราไม่ได้3ดาวนะครับเดี๋ยวเราจะโจมตีอีก1ตาละกันกับการโจมตีบ้านลำดับที่1กันนะครับสูตรที่ใช้ก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับมาดูกันว่ามันจะได้3ดาวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย มาชมมาที่2กันต่อนะครับหลังจากที่เราผิดหวังไม้แรกไปก็ยังคงใช้สูตรเดิมเลยนะครับแต่ผมได้ทำการเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือผมจะผลิตสายฟ้านะครับไป7ขวดแล้วก็แผ่นดินไหว4ขวดครับแต่ที่แล้วเราเอาแผ่นดินไหวไป5ขวดครับเพื่อที่จะทำการโจมตีกับป้อมอินทรีนั่นเองแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมผมเองเอาไปแค่4ขวดไม่เอาไป5ขวดครับและก็ทำการเพิ่มน้ำยาบ้าเข้ามา1ขวดนั่นเองก็จะทำการโจมตีบ้านลำดับที่1เลยนะครับโดยทางที่เราใช้นะครับก็จะเป็นเซตที่ให้ดูตะกี้นะครับไซส์ที่เราทำการใช้แผ่นดินไหวที่4ขวดนะครับเพราะผมเองจะปล่อยแผ่นดินไหวไปประมาณตรงนี้นะครับเพื่อที่จะโจมตีกับกำแพงนั่นเอง ก็หวังว่าเราจะได้ป้อมปราสาทแคนพ่อมดนะครับแล้วก็ป้อมอินซีนะครับรวมทั้ง air sweeper อะไรพวกนี้นะครับได้หมดเลยมาดูกันว่าเรานะครับจะได้3ดาวหรือไม่การเข้านะครับเราจะเข้าด้านซ้ายมือแล้วก็ให้มันออกมาด้านขวานะครับขึ้นไปด้านบนก็หวังว่าไม้นี้เราจะได้3ดาวนะครับไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าแต่จะลองดูลองทำให้เต็มที่เลยนะครับโอเคผมพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะโดนเชือดนะครับก็โจมตีเลย โอเค ก็จะทำการใช้สายฟ้าลงไปก่อนเนาะ7ขวดเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับแล้วก็ จะใช้แผ่นไหวลงไปตรงนี้นะครับ1ขวดก่อนเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะปล่อยลงไป โอเคใช้รถจากกำแพงเนาะ อู้กำแพงมันไม่แตกนะครับด้านในนะครับที่เข้าไปที่บ้านจากนั้นปล่อยเยติลงไปด้านบน2ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยลงไปด้านล่าง3ตัวแล้วกันใช้รถจากกำแพงลงไปนะครับปล่อยเยติลงไป ปล่อย queen ลงไปนะครับไปปูเดินลงไปพอมดธนูต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้โอเคนะครับทางของเราจะเข้าไปผมว่านะครับเราทำการใช้น้ำยาบ้าไป1ขวดเลยดูเหมือนว่าเยตินะครับจะออกด้านข้างครับไม่เข้าด้านในเฮ้ยไปว่าแจนก็จะไปที่บ้านครับมีกับดักทอร์นาโดหมุนติ้ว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 นะครับผมเองทำการใช้ skill อีโทโทลงไปเลย แล้วผมเองจะทำการใช้เจ๊ตรงไหนดีกำลังหาทำเลที่จะใช้เจ๊อยู่นะครับผมว่าเราใช้ไปด้านบนแล้วกันก็จะปล่อยเจ๊เข้าไปนะครับแล้วก็ด้านล่างครับมีเยติลงมากันผมก็จะทำการใช้ skill ชิ่งของเจนะครับชิ่งเข้าไป ที่ป้อมอิฟโนกันเลยนะครับโอเคจากนั้นเยติขึ้นที่ไปนะครับ queen โจมตีกำแพงและเจอยู่ด้านบนนะครับก็จะตายลงไป เยติมาด้านขวาครับ ส่งมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะเยติตายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันโอกาสที่จะได้3ดาวก็มีน้อยลง นี่เรากำลังทำอะไรอยู่นะก็จะมีเยติไปด้านขวานะครับโจมตีเข้าไป คือโซนนี้นะครับมันไม่พังลงไปนั่นเองก็เลยทำให้ยากต่อการโจมตีวันนี้ก็ได้ลองแล้วนะครับถ้าผู้ชมจะเอาสูตรเยติ15ตัวนะครับแล้วก็แผ่นดินไหวสายฟ้านะครับมาตีวอลอาจจะต้องคิดนิดนึงว่าเราจะเล่นดีไหมถ้าเล่นไปมันจะคุ้มหรือเปล่ามันจะแป๊กเหมือนไอ้แก้วเล่นหรือเปล่าแต่ผมเองก็ไม่เก่งเนาะก็เลยทำให้ผลลัพธ์ที่ได้นะครับได้เพียงแค่2ดาว 64% เนาะก็เลยไม่ได้ช่วยแคนเลยนะครับ ก็เอามาฝากกันนะครับวันนี้คุณผู้ชมอาจจะหวังนะครับว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยเข้ามาชมตีวอลทั้งทีนะต้องมี3ดาวสวยๆจากแก้วกล้านะครับสรุปว่าไม่มีจ้า <laughs> โอเคนะวันนี้ก็มาเล่นชมกันเรียบร้อยนะครับเราได้มา2ดาว 66% นะครับแล้วก็ไม่ได้3ดาวเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าวันนี้นะครับเราน่าจะชนะนะครับโดยฝั่งของเรานะครับยังเหลือบ้านหลายหลังเลยนะครับที่เขาโจมตีได้ไม่กี่ดาวนะครับตอนนี้ก็ลงวอลมือเล่นนะครับใครที่พร้อมจะลงเล่นนะครับผมก็จะกดวอลให้นะครับและคุณผู้ชมนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับตอนนี้ได้ลงวอลอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าพักวอลกันอยู่นะครับระหว่างที่รอแคนวอลดิกมาก็ซุ่มฟาร์มนะครับอัปเกรด King Queen Warden ให้ตันนั่นเองวันนี้ผมเองก็คงมีเท่านี้นะครับอาจจะตีได้ไกลหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อที่ผมเอาคลิปเมื่อไรคุณผู้ชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ